เคยมาแล้วเหรอ
ยังครับ
ยังค่ะ
เธอ
พี่ชาย
นี่ มาจากตรังเหมือนกันเหรอ
ผมอยู่ปทุมครับอยู่
อยู่ปทุมนี่เหรออ๋อสาธุอาว่ามามีอะไรจ๊ะ
ครับผม คือ เจ็บเข่าเจ็บ
เจ็บขาเจ็บเข่าเหน็บไว้ที่ป้ายนะป้าย
ครับ
เจ็บมานานยัง
หลายปีแล้วครับ
หลายปีเคยมีปัญหาเรื่องเด็กไหม
มีครับ
มีก็มาบวชเลย กี่คน
ที่จำได้สอง
ที่จำได้2 30 วัน เตรียมไว้2 เดือนแล้วกัน ชีวิตจะได้ดีขึ้นเลย เจ็บมากก็บัดนะเวลาเนี้ย
บางทีเดินไม่ได้ แต่นี่ตอนนี้
แล้วตั้งใจจะบวชให้เด็กเขาป่ะ
ได้
ตั้งใจใช่ไหม
ครับแต่ไม่ใช่วันนี้นะ
ไม่ใช่เร็วๆนี้
ครับได้ครับ
ต้องกลับไปตั้งตัวก่อน
ครับ
แล้วเดี๋ยวจะมาเคลียร์ให้อันนี้ลงไป
ได้ครับ
เด็กน้อยเอ๋ย ไม่ได้ แล้วนี่ใครเป็นคนดู ใครเป็นคนรู้จักที่นี่
น้องพามา
เราพามาแล้วเธอได้ดูคลิปบ้างไหม
เขา ดูครับ
ดูกันเหรอสาธุ อ้าวเอ๋ยวิญญาณเด็กน้อยเอ๋ย เด็กน้อยเอ๋ยเอาบุญหลวงพ่อไปหายเจ็บหายปวดหายทุกข์หายทรมาน หายโศกหายเศร้าหายหิวหายกระหายหายมืดบอดบัดนี้พ่อเขาได้รับรู้แล้วพ่อเขามีใจจะมาบวชให้แล้วไปเตรียมความพร้อมให้ด้วยให้มีเงินมีทอง มากมายให้ร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่ปวดไม่ทุกข์ไม่ทรมานคนในบ้านให้เป็นระเบียบเรียบร้อย สาธุบุญใดก็ตามที่หลวงพ่อทำมาก็ขอให้เกิดกับบรรดาดวงวิญญาณทั้งหมดทั้งสิ้นเด็กน้อยและวิญญาณทั้งหลายทั้งปวง อานิสงส์ที่เกิดขึ้นบารมีที่เกิดขึ้น สาธุหายเจ็บหายปวด เคยไปหาหมอแล้วหมอว่าไง
หมอเอ็กซเรย์แล้วปกติก็ว่าเอ็น
เป็นเรื่องเอ็นใช่ไหมโอเค มันเป็นเฉพาะวันพระวันโกนหรือเปล่า
เป็นทุกวันเลย
เป็นวัน
เช็คไม่เจ็บ
แล้วเคยมีสันนิษฐานว่า
เขาบอกว่าโดน
ถูกคุณไสยบ้างหรือเปล่า มีคนเล่นคุณไสยใส่เราเหรอ
เขาบอกครับ
มีคนบอกเหรอ
ครับก็
แล้วอาการเรากลางคืนนอนหลับเปล่า
หลับ
หลับสบาย
ครับ
แล้วเคยเพ้ออะไรเปล่า
ไม่ทราบเหมือนกัน
เหรอแล้วตอนนี้จิตใจโอเคเปล่า
ได้ครับ
เบาสบาย
ครับ
ดีแล้วอาจจะวิญญาณเด็กแหละไม่มี
แต่ มีหมอแขก ทำให้ผมทีหนึ่งวันนั้นน่ะ เมื่อก่อนเจ็บเข่านี่เจ็บครั้งนี้มากครั้งนี้น้อยมันก็วิ่งไปวิ่งมาเนี่ยแต่ตรงนี้ติ๊ดติ๊ดเหมือนอะไร
วิญญาณมันวิ่งไปเลยเหรอวิ่งไปวิ่งมาเหรอ
เขาบอกว่าก็จับแล้วข้างนี้แล้ววิ่งมาอยู่นี่ เขาบอก
แล้วตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ออกไปยัง
ไม่ทราบผมก็มองไม่เห็น
มันยังอยู่เหรอ
ไม่ทราบแต่ยังเจ็บอยู่ครับ
มันยังวิ่งอยู่ใช่ไหม มันไม่วิ่งแต่มันเจ็บอยู่
เจ็บอยู่ตรงข้อนี้แต่ว่าตรงเนี้ยข้อนี้ต้อง
แล้วหมอเขาบอกว่าไงหมอเขาบอกว่า
ที่ตรงเจ็บตรงนี้ ออกไปแล้วเขาบอก
ออกไปแล้ว
ครับเขา
ออกไปแล้วก็ต้อง
เอาไก่มาแลกเอาไก่เป็นๆมาแลกแล้ว ไก่จะไปง่อยแล้วไก่ก็ก้อยงาหาย
เหรอ
ครับ
แต่ความเจ็บเราก็ยังค้างคงที่อยู่
เขาบอก ครับ บางทีเมื่อก่อนเดินไม่ได้เลย บางวันเดินไม่ได้เลย
บางวันเจ็บหนักกว่าเดิมอีก
เจ็บเดินไม่ได้เลย
เดินไม่ได้เลยเหรอหมอมันเอามาใส่เพิ่มเปล่าวะ
ไม่ทราบ
ไปรู้จักกันนะ
รู้จัก
แล้วหมอเขาบอกว่ามันถูกของมีวิญญาณอยู่มีผีอยู่
ครับ ครับ
ไม่มีเด็กแล้วไม่มีอะไรหรอกเด็กน้อยตอนนี้ยังเจ็บอยู่ป่ะ
เจ็บครับ
เจ็บตรงไหนที่
ข้อนี้เจ็บข้อนี้เจ็บ แต่ตรงศอกข้อศอกนี่ก็เจ็บ
นี่ก็ไม่ได้
ยกของแทบไม่ได้เลย
ช่วยไม่ได้เลย บุญใดที่หลวงพ่อได้ทำมาขอบุญนี้ให้ดวงวิญญาณที่อยู่ในร่างนี้ได้บุญได้กุศลแล้ว หายเจ็บหายปวดหายพิกลพิการหายจากความทุรนทุรายหายจากความ เคล็ดขัดยอก เส้นเอ็นทั้งหลายกลับมาต่อเป็นปกติกระดูกทั้งหลายเข้ามาเป็นปกติ เนื้อทั้งหลายที่ช้ำที่สลายขาพยพุทโธโภคโลโตโลเนื้อจัตตาลพุทโธ อ้าวเรียบร้อย ตอนนี้เจ็บตรงไหน ชี้เลย
ตรงนี้ครับตรงนี้
ตรงนี้ใช่ไหม
ครับเนี่ย
ตัวตุ่มนี่เลยเหรอ
ตรงหน้าครับเนี่ยตรงนี้จะ
ตกลงสองข้างหรือว่า
มันเป็นตรงข้อเลยครับ
ทั้งข้อเลยเหรอ
ครับ
อ๋อวิญญาณเอ้ยเอาบุญหลวงพ่อไป ใครผูกใครมัดไว้ ใครเสกใครสะกดไว้ใครครอบใครขังไว้ ก็ขอให้ สลายคลายออกหายไปเป็นปกติให้วิญญาณไปสู่ภพภูมิที่ดีไม่ต้องถูกกักขังไม่ต้องถูกครอบงำไม่ต้องถูกมัดถูกสะกดไว้ให้คลายหายนะการบัดนี้เถิดอรังสุปโตพุทธสาโลลงโหด ไม่ได้ถูกของอะไรหรอก
มีคนเคยบอกว่า เขามีปู่ มันคุยกับ เพื่อนกันเขาบอก เดี๋ยวอีกหน่อย
เนี่ยถ้าบอกว่าบอกกับเด็กว่า
เดี๋ยวอีกหน่อย เดี๋ยวอีกหน่อยแกเดินไม่ได้
จะบวชให้เด็ก จะบวชให้เด็กอ่ะเดี๋ยวเด็กมันก็ปล่อยแล้ว เด็กก็คลายแล้ว เขาไม่ได้เป็นผีแบบไอ้พวกคุณไสยวิญญาณร้าย เขาเป็นผีลูก เป็นทายาทของเรานั่นแหละ เกาะแข้งเกาะขาเกาะกระดูกนั่นแหละ
คิว ตะคริว
ขึ้นเหรอขึ้นน่องเหรอ
ตะคริวตะคริวกินนม
กิน
มันเป็นบ่อยช่วงหลังเป็นตะคริวบ่อย
เพิ่งเป็น
เป็นบ่อยช่วงหลังเลยครับ
เดือนหลังเนี่ย
ช่วง
อาสุปโตพุทธสาโลโลโพโตปัจเจมิเหเตโหหิสัพพะวเชยทังเวสวรรณะคถาวุธังยมนาตานังสังอรวสาอุตุสาสังอรวะปัญจวุธาภะคะปะคะวิจุนังวิจุนังสามิสัพพะเว อ้าว มาบวชให้เขามาสื่อแล้วก็มาบวชให้เขา เบาลงหรือเปล่า
ตอนนี้เจ็บ
เจ็บมากขึ้นหรือเท่าเดิมหรือนะ
เจ็บแผล
เจ็บมากขึ้นหรือเปล่า
ไม่มากไม่เจ็บไม่ค่อยมี ปกติผมจะเจ็บ
เจ็บเท่าเดิมหรือเจ็บน้อยลง
น้อยลงครับปกติผมจะจี๊ดจี๊ดจี๊ดตรงนี้
แล้วตอนนี้
ไม่มีครับ
เบาคลายลง
ครับครับ
กี่เปอร์เซ็นต์ที่คาดว่า รู้สึกได้
70
หายไป 70% เหรอ
ครับ
เบาขึ้นเหรอ
ครับ
วิญญาณเด็กอะเขายอมรับข้อตกลง ว่า ถ้าจะมาบวชให้เขา
ครับ
เขาก็จะผ่อนให้ เดี๋ยวบวชพอบวชจบปั๊บหายเลย เป็นปกติเพราะว่านี่เป็นพลังงานของเขาอยู่
ครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวเราก็ลืมตัวอีกสบายตัวก็ไม่มาอีก ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ไปได้
ครับ
จุกดี